สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับเอาละครับได้ฤกษ์สักทีนะครับที่จะเอาเทปย้อนหลังงาน thaifex ที่ผ่านมานะครับผมได้มีโอกาสร่วมทำอาหารนะครับกับท่านพรทิวานาคาสายนะครับส่วนในช่วงนาทีอร่อยนะครับเครื่องดื่มง่ายๆที่ถูกใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่ พันช์ผลไม้ครับและเมนูหลักของเราในวันนี้ถูกใจคนรักสุขภาพแน่นอนครับทั้งหมดอยู่ในพลพรรคนักปรุงวันนี้ครับ วันนี้พลอยู่ที่งาน thaifex นะครับวันนี้ตรงนี้ที่พลอยู่เนี่ยก็คือว่าเป็น Organic Pavilion นะครับเป็นบูธของกระทรวงพาณิชย์ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับแล้วพลคิดว่าท่านที่จะมาให้ความกระจ่างกับเราได้ในวันนี้นะครับท่านอยู่ทางนี้แล้วครับ ท่านครับสวัสดีครับพลครับผมครับเอาละครับตอนนี้พลก็อยู่กับท่านพิมพาพันธ์ชาญศิลป์นะครับให้คำตอบเราได้แน่นอนนะครับก่อนอื่นพลอยากจะทราบครับท่านครับว่ากระทรวงพาณิชย์เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรอินทรีย์ได้ยังไงครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ สินค้าที่เป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยเป็นแนวโน้มในอนาคตของอาหารนะคะสินค้าที่ไม่ใช่อาหารก็เป็นแนวโน้มของการค้าในอนาคตเหมือนกัน
ครับ ไม่ใช่อาหารจะเป็นอะไรครับ
เส้นใยที่ปลูกโดยวิธีออร์แกนิก
ครับ คนเคยเห็นเสื้อที่เขาบอกว่าทำจากผ้า
เสื้อยืด นะคะ
นะครับ
หรือแม้แต่ผ้าปูโต๊ะผ้าที่ใช้ใน ร้านค้าที่เป็นออร์แกนิกเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้
ครับ
สิ่งทอที่เป็นออร์แกนิกด้วยเหมือนกัน
เมื่อคิดถึงเรื่องของเกษตรอินทรีย์อะไรเงี้ยครับสำหรับผู้บริโภคอย่างพลเนี่ยครับพลมีความรู้สึกว่าหาซื้อยากอันนึงแล้วนะครับแล้วพอมาเห็นบูธเนี่ยพลไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วตรงนี้เรามุ่งเน้นแต่เรื่องของส่งออกอย่างเดียวป่ะครับหรือว่าภายในประเทศของเราท้องถิ่นด้วยครับ
สินค้าที่ใช้ในประเทศโดยเฉพาะธุรกิจบริการเนี่ยยังอยู่ในประเทศเป็นส่วนใหญ่ซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้จัดทำ
ครับ
Organic Mapping
คืออะไรอะครับ
นะคะจะเป็นแผนที่ของ ประเทศไทยนะคะ
ครับผม
ที่จะระบุว่าที่ตรงไหนเนี่ยที่มี ออร์แกนิกอยู่บ้าง
อ๋อมีทั้งอาหารบริการทุกอย่างอยู่ในนี้ที่เป็นออร์แกนิกก็เรียกว่าเชื่อมโยงระหว่างผู้บริโภคแล้วก็ผู้ผลิตผู้ให้บริการโดยตรงเลยเอ๊ะท่านครับแล้วถ้าเผื่อสมมุติอยากได้นี่ต้องไปซื้อที่ไหนอะครับ
ทุกอย่างอยู่ในนี้ ค่ะ นี่นะคะ ก็ติดต่อมาที่กระทรวงพาณิชย์นะคะ
คำถามสุดท้ายนะครับทุกวันนี้ที่เราเดินตามซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือตามร้านค้าเวลาที่เขาเขียนว่าสินค้าออร์แกนิกเนี่ยครับจะต้องมีการดูตรวจสอบอะไรยังไงบ้างครับ
สำหรับในประเทศไทยเองเนี่ย หน่วยที่ออกใบรับรองก็จะมีทางกระทรวงเกษตรจะออกใบรับรอง Organic Thailand ให้
อ๋อครับผม
นะคะแล้วก็ เราก็จะมีสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับเครื่องหมายรับรองจากต่างประเทศพวกนี้ขายอยู่
ทั่วโลก
ในซูเปอร์ทั่วไปอยู่แล้วนะคะ
อ๋อครับ อ๋อครับเอาละครับท่านผู้ชมครับได้ความรู้มากมายเลยนะครับเดี๋ยวในช่วงต่อไปน่าสนใจมากครับเพราะว่าท่านรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านจะมาแวะที่บูธของเราและจะมาร่วมทำอาหารที่มีใช้ส่วนประกอบจากเกษตรอินทรีย์ด้วยนะครับตอนนี้พลต้องขอขอบคุณท่านพิมพาพันธ์ชาญศิลป์มากครับขอบคุณมากครับท่านครับเล่มนี้พลขอเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ยกให้เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านครับวันนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวพลจะเอาสินค้าออร์แกนิกนะครับสินค้าอินทรีย์ของที่เราผลิตในเมืองไทยเนี่ยแหละครับมาปรุงเป็นอาหารง่ายๆครับก็จะทำเป็นสปาเกตตี้ต้มยำครับ พลจะใช้อันนี้เป็นข่านะครับ แล้วก็จะมีตะไคร้นะครับ แล้วเราก็ฉีก ใบมะกรูดลงไปเล็กน้อยครับใส่พริกลงไปสัก3เม็ดแล้วกันนะครับตรงนี้อาจจะรบกวนให้ท่านช่วยนิดหนึ่งนะครับว่าจะแหลกแค่ไหนนะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่น้ำพริกเผาครับกับน้ำปลาก็ใส่ในสัดส่วนเท่าๆกันครับท่านครับเดี๋ยวเราจะเริ่มผัดแล้วครับก็จะใช้น้ำมัน วันนี้เราก็ใส่ตัวนี้นะครับเป็นออร์แกนิกซึ่งเป็นเหมือนกะทิใส่แค่เล็กน้อยก็พอครับ นะครับขอบพระคุณมากครับ นะครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับท่านพรทิวานาคาใสนะครับก็ทำอาหารเนี่ยออกมาได้สวยขนาดนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ในครัวของเราก็มีเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับวันนี้คนมีอะไรดีๆมาฝากตามเข้าไปดูกันดีกว่าครับ เพียงแค่เรามีนะครับน้ำผลไม้ง่ายๆกับน้ำเชื่อมกลิ่นทับทิมหรือที่เขาเรียกกันว่าเกรนาดีนอยู่ในตู้เย็นนะครับเราก็สามารถประดิษฐ์เป็นเครื่องดื่มง่ายๆที่เขาเรียกว่าพันช์กันได้แล้วครับ ใส่น้ำแข็งลงในเชคเกอร์ตามด้วยน้ำส้มคั้น3ออนซ์ น้ำสับปะรด1ออนซ์และก็น้ำเชื่อมกลิ่นทับทิมหรือเกรนาดีน1ออนซ์ครับหลังจากนั้นก็บีบมะนาวลงไปเล็กน้อยครับ ใส่อุปกรณ์เชคเกอร์ที่เหลือลงไปนะครับแล้วก็จับให้มั่นคงเขย่าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีและก็ที่สำคัญอุณหภูมิเย็นจัดเลยนะครับถอดตัวเชคเกอร์ทั้ง2ชิ้นด้านบนออกนะครับแล้วก็เทใส่ถ้วยครับเพราะว่าสำหรับเครื่องดื่มประเภทนี้เราต้องการทานกับน้ำแข็งด้วยครับ เรียบร้อยแล้วครับเครื่องดื่มพันช์สีสวยทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับ Pork Shogayaki นะครับอันนี้เป็นเมนูญี่ปุ่นแบบแท้ๆเลยนะครับคำว่าโชกะเนี่ยก็หมายถึงขิงนั่นเองยากิก็ปิ้งหรือย่างนะครับเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆทำกันแล้วกันนะครับเอาละครับก็มีกระหล่ำนะครับอันนี้นะครับแล้วก็มี lady finger นะครับหรือว่าฝักกระเจี๊ยบนะครับเขาเรียกกันหลายอย่างมากบางคนเขาเรียกโอกานะครับสรรพคุณของเขาก็คือว่าเขาช่วยดูแลพวกกระเพาะอาหารของเรานะครับโอเคครับสำหรับตรงนี้นะครับผักก็เย็นอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้กรอบขึ้นนะครับเราก็สามารถเอามาแช่น้ำเย็นได้นะครับนี่พลมีน้ำแข็งนะครับแล้วเราก็พักเขาไว้ครับมาถึงน้องกระเจี๊ยบของเราบ้างนะครับสิ่งแรกที่เขาจะทำก็คือว่าเราตัดทิ้งนิดนึงแล้วพลก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาจะแบบละเอียดอ่อนนิดนึงเห็นไหมฮะตรงรอยข้อต่อตรงนี้ครับเขาจะเฉือนทิ้งนะครับก็ผมใช้ทั้งหมด4ฝักนะครับ ลองดูใกล้ๆนะฮะเห็นไหมครับว่าจะมีขนอ่อนขาวๆพวกนี้นะครับเขาเอาออกหมดเลยครับวิธีการเอาออกของเขานะครับโรยเกลือที่เขียงนะครับแล้วก็ถูเนี่ยครับให้เจ้าขนเขาหลุดออกนะครับระหว่างนี้นะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือว่าผมต้มน้ำเดือดไว้นะครับแล้วผมก็จะเอากระเจี๊ยบเนี่ยครับลงไปลวกแบบเร็วๆแค่ประมาณ10วินาทีเนี่ยครับนับ1ถึง10ก็ใช้ได้แล้วครับเขาจะรีบพัดกระเจี๊ยบให้เย็นนะครับแต่จะไม่เอาไปแช่น้ำนะครับเพราะถ้าเกิดเอาไปแช่น้ำเนี่ยมันจะอมน้ำนะครับตอนนี้เราก็พักกระเจี๊ยบไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำหมูซอสขิงกันนะครับตอนนี้เรามาทำตัวน้ำซอสขิงกันก่อนขิงขอให้ใช้ขิงแก่นะครับอย่าใช้ขิงอ่อนนะครับเอาละครับเราจะต้องมาขูดขิงให้เป็นฝอยๆนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับมีกระเทียมเราใช้1กีบนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือนะครับเรามีน้ำตาลใส่ไปเลยครับคลุกให้เข้าๆกันก่อนก็ได้นะครับบีบีนิดหนึ่งโอเคพอเข้ากันแล้วนะครับ3อย่างเลยครับโชยุอันนี้เป็นสาเกมิรินนะครับเอาแล้วละคนก็ได้ตัวซอสขิงนะครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเนื้อหมูนะครับที่เราจะใช้นะครับไม่ต้องบางมากนะครับประมาณสัก3มิลอย่างเงี้ยนะครับคนใช้เป็นหมูสันนอกนะครับเวลาถ้าเกิดสมมติว่าเราเจอมันหมูที่เป็นลักษณะนี้เห็นไหมฮะสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือว่า1เราเล็มตรงส่วนที่มันเป็นแข็งๆมากๆเนี่ยออกเล็กน้อยก็ได้ครับคือบางคนเนี่ยชอบครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะเก็บเขาไว้สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้ตัวหมูเราเวลาโดนความร้อนแล้วเขางอใช่ไหมครับง่ายมากครับเราตัดเขาเป็นเนี่ยครับตัดเขาเป็นจังหวะเท่านี้เองรวมถึงด้านในด้วยนะครับไอ้ตัวด้านในนี่ก็สามารถทำให้งอได้เหมือนกัน นะครับในการปรุงรสเนื้อหมูเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าเราไม่ใช้เกลือนะครับเพราะว่าในนี้โชยุเขามีความเค็มอยู่แล้วผมจะใช้แค่พริกไทยขาวนะครับ โอเคอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะทำนะครับก็คือแป้งสาลีครับบางๆนะครับการที่เราโรยแป้งนะครับเหตุผลหลักๆเลยก็คือว่า1เราจะคุมเพื่อรักษาความชุ่มชื้นของเนื้อหมูไม่ให้ออกไปจากเนื้อหมูนะครับอันที่2ตัวแป้งจะช่วยดูดตัวซอสให้ซอสเนี่ยติดอยู่กับตัวหมูเยอะขึ้นนะครับเราทำอย่างนี้ทั้ง2ด้านเลยครับ แล้วครับเนื้อหมูของผมเรียบร้อยแล้วซอสก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้กระทะครับก็สำคัญครับถ้าเกิดเราอยากจะทำให้ง่ายๆสะดวกสบายไม่ติดกระทะก็จะต้องใช้กระทะที่เป็น non-stick นะครับรุ่นที่ผมใช้เนี่ยเคลือบ4ชั้นทีเดียวนะครับที่เห็นเป็นลายๆจุดๆเนี่ยเขาเรียกว่า marble coating ปกติเราจะทราบใช่ไหมครับว่า non stick เนี่ยขีดข่วนแล้วหลุดง่ายมากแต่รุ่นนี้เนี่ยเขาจะป้องกันการขีดข่วนคือเขาจะทนครับคือจะใช้งานได้นานจริงๆนะครับแล้วครับเราก็จุดไฟเลยนะครับน้ำมันนะครับก็ใช้น้ำมันรำข้าวต้องบอกว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยควรติดครัวไว้ทำอาหารได้ทุกอย่างไม่ว่าจะผัดจะสลัดจะทอดจะอะไรก็ตามนะครับและที่สำคัญเขาเป็นน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพเพราะว่ามีสารธรรมชาติอย่าง oryzanol นะครับซึ่งขวดนี้มีอยู่ถึง 5,000 ppm นะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วนอกจากนั้นนะครับก็ยังลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีนะครับในร่างกายของเราด้วยครับพลใช้ทั้งหมด1ช้อนโต๊ะครับเราจะใส่น้ำมันงาลงไปด้วยครับใส่ประมาณครึ่งช้อนชาครับเทคนิคต่อไปสิ่งที่เราต้องระวังนะครับเราจะเอาค่อยๆเอาหมูเนี่ยลงไปนะครับอย่าให้หมูแบบว่าชิ้นนี้ไปซ้อนชิ้นนี้เนี่ยนะครับต้องพยายามให้ทุกอย่างบางๆหมดเลยนะครับ หลังจากที่พลิกด้านนะครับอันนี้ก็ถึงขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับนั่นก็คือว่าเราจะใส่ซอสขิงลงไปครับ พลจะลดไฟนิดหนึ่งนะครับให้เขาค่อยๆซึมไปนานๆนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมผักของเรากันดีกว่าครับ มาดูหมูของเรานะครับ เรียบร้อยแล้วครับ Pork Shogayaki นะครับถึงตอนนี้ไม่ต้องการเลยแล้วครับนอกจากข้าวสวยญี่ปุ่นร้อนๆสักจานหนึ่งนะครับและสำหรับสูตรนะครับก็สามารถแวะเข้าไปดูได้ที่ www.polfoodmafia.com มีมากกว่าสูตรดีๆนะครับมีเรื่องราวสนุกสนานมีผู้คนที่รักการทำอาหารอยู่ในนั้นมากมายนะครับยังไงก็ลองแวะเข้ามาชมกันแล้วกันครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ